สวัสดีเพื่อนๆชาวเพจลองดูทุกคนนะคะ และทริปนี้ปอพาทุกคนมาลองดูกันที่เกาะช้าง แต่ครั้งนี้เราจะพาทุกคนไปที่เกาะช้าง เลี้ยวซ้ายนะคะเท่าที่ผ่านมา
And every time you're leaving home, I hate it, but I know it's not for long.
เจอคาเฟ่ เนี้ยคาเฟ่ แรก ที่เกาะช้างเนี่ย
When you travel down the coast,
อยาก กินข้าวมาเยอะ
when you look across the shore, when you hear the ocean roar, I'm waiting for your call.
เป็นอีก ที่ที่รู้สึก ว่า
When you make it to the island,
อยากอยู่หลายๆวัน
sand beneath your feet. When I look at the horizon, well, you think of me.
เอาจริงๆนะ แค่มาแล้วนั่งแบบอยู่ตรงเนี้ย
You are a traveler.
ก็ฟินแล้วอะ
My bed feels cold, oh, when you're gone, you are a traveler. You know that I love you and I let you go.
อันนี้คือทางที่เราจะไปเกาะช้างเลี้ยวซ้ายนะคะทุกคน คือถ้าดูตามแมปแล้วอ่ะ เขาบอกว่าฝั่งซ้ายอ่ะจะไม่ค่อยมีแบบที่พัก resort จะค่อนข้างเงียบสงบนะคะ แล้วก็เป็นโซนของแบบบ้านคนที่เขาอยู่ที่นี่กันอยู่แล้ว แล้วก็พอเข้าไปลึกๆเนี่ยมันจะเป็นแบบป่าชายเลนนะคะทุกคน และหลังจากที่เราขับรถกันมานะคะ ของเกาะช้างเลี้ยวซ้ายเนี่ยเราก็มาเจอคาเฟ่นี้นะคะ ซึ่งน้องดูน่ารักมากๆเลยนะทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ตามมาเลย ข้างนอกร้อนมากจ้า
I'm waiting for you all along.
สวยมาก
I wanna see the pictures on your phone. The sun goes down and the sun comes up. I wake up slow.
แล้วเราก็เลือกมุมได้กันมุมนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าข้างในร้านก็น่ารักมากๆ อันนี้เขาก็จะมีแบบอยู่ไม่กี่โต๊ะเนาะแต่มินิมอลดีมากเลยอะ ถือว่าเป็นการพักร้อน มาหาแอร์ที่เย็น <laughs>
You know that I love you and I let you
คือดี ไม่หวาน ชาเขียวหอมเข้มข้น ถือว่าเป็นคาเฟ่ร้านเด็ดที่แนะนำว่าต้องมาลองดู
my own. My bed feels cold. Oh, when you're gone, you are a traveler.
แล้วก็คือเข้าไปไม่ได้กิน <laughs> คือโต๊ะเขาค่อนข้างไม่เยอะนะทุกคน แล้วก็คนเยอะมาก คือเขาบอกว่าเป็นร้านเด็ดนะคะ ใครมาที่นี่ก็แบบต้องมาเกาะช้างปลาสดแต่เราอดกิน
My bed feels cold.
และนี่นะคะก็สลักเพชรซีฟู้ด คิดว่าเราต้องได้กินแหละ <laughs> ร้านนี้ นี่นะคะ คือติดริมทะเลเลย อันนี้เป็นเมนูแนะนำไปกัน คือร้านนี้ค่อนข้างใหญ่อลังการ โอ้เขามีที่พักด้วยนะ อันนี้คือเป็นเมนูอาหารนะคะทุกคน ราคาก็ประมาณนี้ และอาหารก็คือมาตรงหน้าแล้วนะทุกคนบอกเลยว่าน่ากินมาก อันนี้คือเราสั่งไปทั้งหมด4เมนูนะคะ เราสั่งปลาหมึกแดดเดียวที่เป็นเมนู signature กับปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ แล้วก็สั่งยำทะเลกับหอยนางรมไปนะ คือบอกเลยถ้าใครจะมาร้านเนี้ยแนะนำว่าต้องมาเร็วๆนะคะ คือเนี่ยปอมาตอนช่วงเที่ยงอะคือของหมดหลายอย่างมาก ปูก็หมด กุ้งลายเสือก็หมด แบบพวกซาซิมิปลาอย่างเงี้ยก็คือหมดนะทุกคน ก็เลยนี่ค่ะ จัดไป4เมนูเบาๆ มาเดี๋ยวเรามาลองกินกัน บอกเลยว่าหน้าตาน่ากินมาก กลิ่นหอมยั่วยวน อันนี้เป็น ปลาหมึกแดดเดียวนะคะ เขาก็จะเสิร์ฟเป็นแบบนี้นะคะ คู่กับมีด <laughs> ไม่ใช่มีดแบบเนี้ย <laughs> ให้ทุกคนแบบ ได้ หั่นกินกันจ้า มา บอกเลยว่าของจริง สดมาก กัดไปฮะกรึบ กรึบอย่างเงี้ยเลยอะ รสชาติคือไม่เค็มด้วยนะแบบกำลังดี แต่ถ้าใครอยากจิ้มใช่ไหมก็สามารถจิ้มกันได้นะคะ เขาจะมีแบบน้ำจิ้มหวานให้ด้วย เขาบอกเลย ไม่จิ้มก็อร่อยแล้ว ยิ่งจิ้มยิ่งอร่อย นี่ อันนี้คือเป็นหอยนางรมโฟกัสไหมไม่รู้ อุ้ย คว่ำ หอยนางรมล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 ม หอยดี ตั้งแต่กินมารู้สึกว่าหอยที่เนี่ยสดมาก มันมีความสด มันมีความหวาน มันไม่คาวเลยสักนิดเดียว ดูเนื้อปลาดิ อยากให้เห็นเนื้อปลาแบบ เนื้อปลาคือขาว แบบนี้เลย ไม่เห็นแน่เลย มีความเหมือนเป็นปลาเทมปุระ คือการทอดของเขาอะ มันไม่เหมือนกับที่อื่นอะ คือเขาทอดข้างนอกบอกว่า กรอบกำลังดีแล้วเนื้อข้างในมันจะนุ่มนุ่มเลยอะและอันนี้นะคะก็คือเป็นค่าเสียหายของวันนี้นะคะทุกคนทั้งหมดคือ120เอ้ยไม่ใช่100 100ไม่น่ากินได้นะขนาดนี้ 1,280 บาทนะคะทุกคน สั่งไป4เมนูด้วยกัน คือดีงาม ถือว่าโอเคใช้ได้คุ้มค่ากับการกินข้าวมากๆอร่อย ไปค่ะไปกัน โอ้ คือตรงนี้นะทุกคนเป็นทางที่เราขับผ่านตรงเกาะช้างเลี้ยวซ้ายนะไม่น่าเชื่อว่าจะมีวิวแบบนี้อยู่ คือสวยมากแต่ว่าตอนนี้น้ำมันลงเยอะมากเลยอะ วิวดีมาก แล้วอะทริปเนี้ยเราลองขับเลี้ยวซ้ายแต่เราพักทางขวานะทุกคน คือเราอยากรู้ว่าเกาะช้างเลี้ยวซ้ายมีอะไรเราก็เลยมาทานข้าวกันที่ร้านดังของเกาะช้างเลี้ยวซ้ายนะคะ แต่ว่าเราไปนอนกันที่เกาะช้างเลี้ยวขวานั่นคือเนสเตน resort นะคะเดี๋ยวเราขับรถกันก่อน โอ้ย บอกเลยว่า ขับรถ ที่เกาะช้างเนี่ยอย่ากินข้าวมาเยอะ แล้วอย่าขับเร็ว เพราะว่าทางคือคดเคี้ยว เลี้ยวรถ ขึ้นแล้วเลี้ยวแล้วโค้งไปโค้งมาคือแบบ อาหารที่กินไปเมื่อกี้ จากที่มันอยู่ในกระเพาะ มันเหมือนเริ่มไหลย้อนกลับ ยาแก้กรดไหลย้อนต้องเข้าอ่ะ แล้วเราก็ถึงที่พักของเราแล้วนะคะ Nest Resort บอกเลยว่าพอมาถึงแล้วคือ สวยมากอะทุกคน ดูดิมองไปตรงนี้คือเป็นแบบวิวทะเลแบบ feel ดีมาก ไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินด้านในกันก่อนตามมาเลย เฮ้ยดีเวอร์ ร้านนี้นะคะเขาก็เสิร์ฟ welcome drink เย็นๆแบบนี้เดี๋ยวขอกินก่อนคือมาถึงแบบร้อนมากทุกคน เฮ้ยสดชื่นแสงกำลังดีมากเดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันเลยนะคะวันนี้ปอก็ จองเป็นแบบพูลวิลล่านะทุกคน คือจะมีสระว่ายน้ำด้วยแต่ว่าตรงนี้จะเป็น สระว่ายน้ำกลางนะคะสามารถมาเล่นกันได้แต่ไปเจอกันที่ห้องพักเลยดีกว่า <laughs> กินน้ำแป๊บนึงร้อนมาก นี่นะคะทุกคน คืออันนี้นะ เขาจะมี seaside pool villa นะคะ จะอยู่ด้านล่าง แล้วก็ห้องของเราเป็น sea view pool villa แล้วก็จะมีแบบ deluxe room ที่จะอยู่ทางด้านนู้นนะคะ คือที่พัก private มากๆจริงๆ และห้องพักของปอปอในวันนี้ก็คือนี่ V6 ไปค่ะ เชิญ โอ้แค่ทางเข้าก็แบบว่าสุดยอดแล้ว คือดูในเพจของเขาอะที่นี่สวยมาก สวยจนแบบไม่ได้ เราห้ามพลาด มาเกาะช้างต้องมาพักที่นี่ให้ได้ โอ้ นี่ สวยมากอะดูดิ วิวอลังการมาก คือจริงๆห้องเราอะสามารถดูพระอาทิตย์ตกดินได้เลยนะ เพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ แล้วอันเนี้ยพอถามเขา มันไม่ใช่แค่สระว่ายน้ำนะ มันเป็นอ่างจากุซซี่ขนาดใหญ่ที่เราสามารถเปิดแบบว่า double ได้อะ ที่เป็นฟองๆ อุ้ยมันอลังการทุกคนคือมันสวยมาก ตรงนี้ก็คือแบบวิวดีมากแล้วใช่ปะ หันไปทางนู้นค่ะ คือแบบ คือสวยมากอะชอบตั้งแต่โทนสีของเขาเลย ดูดิ ห้องกว้างใหญ่ สวย เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องกัน โอ้ คือดีมาก แอร์เย็นมากจ้า <laughs> คือเป็นโซนเตียงนอนเนาะ มีโซฟาอยู่ทางด้านนี้ มีทีวี มีตู้เสื้อผ้าอุปกรณ์แบบครบครัน เนี่ยแล้วถ้ามองออกไปก็คือนอนมองดูแบบทะเลแบบนี้เลย ว้าว สุดยอดอ่ะ และตรงนี้นะคะก็เป็นโซน Rest Area นะคะคือสุด private ของโรงแรมมีเฉพาะลูกค้าโรงแรมเท่านั้นที่จะมาได้นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยคือหนึ่งเลยที่พักของเราจะไม่ได้ติดกับชายหาดที่มันเป็นทรายอะเนาะเขาก็เลยทำแบบที่พักสามารถถ่ายรูปสวยๆได้นะคะ ให้กับลูกค้าทุกคน คือดีอะ เราก็สามารถมานั่งชมพระอาทิตย์ตกดินได้ คือพระอาทิตย์ตกดินจะอยู่ทางด้านนี้นะคะทุกคน เฮ้ยสวย คือชิลดีมากนะ
Saw you yesterday before I swam right through my lakes.
Didn't know what to say as the water pulled me underneath.
ที่พักของเราคือใกล้ธรรมชาติมากนะคะทุกคน ลิงเต็มเลยทุกคน แต่เขาแบบมีเขียนไว้นะแบบว่าห้ามให้อาหารลิงนะคะ อุ้ยน้องกระโดดเต็มเลย ปกติถ้าเราอยู่ในเมืองเราจะเห็นกระรอก แต่พอเรามาอยู่ที่นี่เห็นลิงจ้า
The seeds of doubt, when they won't, I'll believe you.
และนี่นะคะก็เป็นเมนูอาหารเย็นของเราสั่งแบบเหมือนหิวจากที่ไหนมาจริงๆแล้วเพิ่งกินข้าวกันมานะทุกคน เฮ้ยคืออากาศร้อนๆแบบนี้นะคะเราก็จัดเครื่องดื่มแบบผลไม้สุขภาพดี อันนี้เป็นมะม่วงไม่ใช่มะม่วงอันนี้เป็นแตงโมปั่นนะคะอันนี้เป็นมะม่วงปั่นเนาะแล้วก็สั่งกับข้าวมา5อย่างนะคะก็จะมีซันซ่ามะม่วงคือไม่เคยทานมาก่อน เราก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง นี่เขาบอกว่าทานคู่กับเกี๊ยวทอดนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นลาบทอด อันนี้เป็นอิตาเลียนเบคอนนะคะ แล้วก็เป็นข้าวไข่ข้นต้มยำกุ้ง อันนี้เป็นโรตีนะคะแบบว่าเอาให้ครบ คาวหวาน เอาให้คุ้ม มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกินซาซ่าสลัดใช่ปะ ซาซ่าสลัดนะคะทุกคน อันนี้เป็นแบบมะม่วงกินคู่กับเกี๊ยว ต้องวางไหม ไม่ต้องวางหรอก เพราะว่าหกแน่ๆถ้าวาง อร่อย เขาให้มะม่วงมันเป็นแบบว่า หวานๆอมเปรี้ยวๆอ่ะงั้นกินอันนี้กรอบๆแบบเค็มๆอารมณ์เหมือนแบบว่า snack นิดนึงเนาะ คืออร่อยดี คือครั้งนี้สั่งอะไรที่แบบไม่เคยกิน <laughs> ลาบทอดก็ไม่เคยกิน แต่อะไรที่เขาบอกว่าอร่อยก็เลยลองสั่งดู ลองแบบไม่จิ้มก่อน แบบข้างนอกกรอบๆข้างในนุ่มๆ รสชาติกำลังดีแบบ เค็มๆเปรี้ยวๆนิดนึง ลองจิ้มกับน้ำจิ้มที่เขาให้มาก่อนสิ คือดี เดี๋ยวเราตักมาที่จานก่อนนะ ดูดิ รสชาติกำลังดี ออกเปรี้ยวนิดนึง เขาน่าจะทำรสชาติแบบเหมือนให้ต่างชาติทานได้ด้วยอย่างเงี้ย ก็เลยทำรสชาติกลางๆ แต่ว่าถ้าใครชอบเผ็ด ชอบรสชาติจัด อาจจะลองบอกเขา ไม่เผ็ดแบบปอเนี่ย รู้สึกว่าทุกอย่างรสชาติโอเคเลย เพราะว่ามันกลางๆอ่ะ มันกินง่ายแล้วมันกินได้เรื่อยๆ คือถ้าแบบคิดดูนะ อากาศร้อนแบบนี้ <laughs> เราต้องการกินอาหารที่แซ่บก็จริง แต่เราเองก็กินเผ็ดไม่ได้ แล้วถ้ามันแบบเผ็ดเกินเบอร์เราเนี่ย เราว่าตาย <laughs> เพราะนอกจากอากาศแล้วยังเป็นอาหารอีกไม่ไหว อันนี้ถือว่าโอเคค่ะ อร่อยอร่อยบอกเลย เราลืมอ่ะ เรากินทุกอย่างแล้ว แต่ว่าเรายังไม่กินน้ำเลย <laughs> น้ำต้องรีวิวด้วยเหรอ <laughs> มะม่วงหอมหวานใช้ได้ เหมือนเขาแบบว่าเขาปั่นแบบผลไม้เพียวอ่ะ ไม่ได้แบบว่าใส่พวกน้ำตาลอะไรมาก อร่อยค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็ขอกินข้าวก่อนเนาะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะเอาแสงที่สวยๆให้ได้ <laughs> เจอกันพรุ่งนี้เช้า บ๊ายบาย
And that's why
กินข้าวก่อน
I'm above feeling tired of love.
Morning เช้าวันนี้ที่เนสเซน resort <laughs> กับอาหารเช้าที่อยู่ตรงหน้าอย่างสวยงามนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเขาจัดให้เราได้สวยมาก คุ้มค่าจริงๆ <laughs> มาค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งทานกัน คือที่เนี่ยดีที่แบบว่ามี floating แล้วก็มีที่นั่งทานอย่างจริงจังด้วย เราไม่ต้องไปยืนทาน เพราะว่าเวลายืนทานภาพสวยแต่ทุกคนรู้ว่ามันลำบากนะคะทุกคน <laughs> มาค่ะ มากินข้าวกันเถอะ คือจริงๆแล้วเขาจะแบบมีให้เราเลือกเนาะว่าเราต้องการเมนูอะไรบ้างนะคะ วันนี้ปอปอก็เลยเลือกแบบเมนูน่ารักน่ารัก <laughs> เราจะสั่งเป็นแบบไข่ดาวนะคะ แพนเค้ก แล้วก็เป็นโบโยเกิร์ตนะคะทุกคน เขาก็จะมีผลไม้ มีโยเกิร์ตแยกมาให้ด้วย แล้วก็มีชากาแฟให้เราเลือกนะคะ สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาอะไร กินข้าวกันเถอะบอกเลยว่าตอนตื่นเช้ามา เราหวังว่าวันนี้เราจะเจอพระอาทิตย์ที่สวยงาม แต่แล้ว อย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ น้ำก็ลง แสงก็ไม่มี เสียงฟ้าก็ดังมาก อย่างนี้เลยค่ะ ไม่รู้จะโทษใครดี คงต้องโทษตัวเอง ไปเรากินข้าวกันเถอะ รู้สึกว่า ถ้าใครมาที่เนี่ย มาเที่ยวเกาะช้างอะไรเงี้ยอยากให้มาแบบหลายๆวันอ่ะมีที่พักมีคาเฟ่ แล้วก็แบบมีธรรมชาติที่สวยงามมีหาด ที่แบบว่าน่าไปมากๆแล้วก็มีจุดถ่ายรูปแบบลับๆอีกเยอะเลยอ่ะแต่ว่าเวลาเราน้อยเกินไปเสียใจมากๆคือเมื่อวานเราแบบเลี้ยวซ้ายไปใช่ปะเลี้ยวซ้ายอ่ะคือเหมาะสำหรับถ่ายรูปมากนะทุกคนถ้ามาเนี่ยต้องไปเพราะว่ามีแบบมุมถ่ายรูปเยอะมาก แต่ว่าถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนมุมเมืองอะเนาะแบบว่ามีความเจริญมีของขายมีที่เที่ยวเยอะกว่านะคะเนี่ยกินข้าวกันเถอะพูดเยอะเดี๋ยวไม่ได้กิน ใครก็ได้นะที่รู้วิธีการกินแบบ <laughs> ในน้ำแบบเนี้ย ช่วยบอกที การไม่มีแดดก็ดีอย่างเนาะนั่งกินแบบไม่ร้อน แล้วสุดท้ายนี้นะคะเพื่อนๆคนไหนที่มาเกาะช้างแล้วยังหาที่พักกันอยู่นะคะสามารถบุ๊กจองเขามาได้เลยนะที่ Nest Resort นะคะเขาจะอยู่เกาะช้างเลี้ยวขวานะคะทุกคนวิวก็จะเป็นแบบนี้เลยคือดีมากๆห้องนี้คือแบบดีเยี่ยมอ่ะบอกเลยว่า น่านอนหลายๆวัน <laughs> คือนอนหลับแบบดีสบายมากแล้วเขามีความเป็น private สูงนะคะทุกคนเพราะว่าแต่ละห้องเนี่ยเขาก็จะมีแบบกั้นอย่างชัดเจนเลยนะแบบเป็นแบบวิลล่าอะไรเงี้ยแนะนำเลยค่ะที่นี่นะคะเนาะแล้วก็เขามีแบบว่าอีกโซนนึงนะที่สำหรับลูกค้าที่พักเท่านั้นนะคะก็คือ Rest Area นะคะด้วยความที่เขาบอกว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่หาดแบบหาดทรายที่ลงไปเล่นน้ำได้เนาะเขาก็เลยเหมือนแบบทำโซนให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้ถ่ายรูปเล่นกันนะคะก็คือน่ารักงดงามมากแบบจะไปนั่งชิลนั่งอาบแดดตรงนั้นก็คือดีเยี่ยม <laughs> ก็นะคะตามกันมาลองดูได้ที่นี่นะคะที่ Nest Resort ดีจริงๆ <laughs> และสุดท้ายนะคะก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้ใน YouTube ที่ porporlongdo นะคะวันนี้ก็ไปก่อนขอลาด้วย แสงอาทิตย์ก็ยังไม่มีนั่งมาแล้ว4 ชั่วโมง รอแล้วรอเล่าเขาก็ไม่มาหา กินข้าวกลับบ้านก่อน คันสุดท้ายเลยครับ เกือบไม่ได้กลับบ้านแล้วจ้า เกือบแล้ว พอดีเป๊ะเดะ เที่ยวสุดท้ายและคันสุดท้าย เกือบไม่ได้กลับแล้วทุกคนบอกเลยคือถ้ามาช้าอีกนิดนึงนะคือเรือเต็ม เพราะเขาบอกว่าออกตอน 11:30 น.คือเดิมเที่ยวเขาเป็นตอนเที่ยงเนาะแต่ว่าวันเนี้ยเขารีบออกเปลี่ยนเวลาเป็น 11:30 น.แล้วทีนี้ก็มาเกือบ 11:30 น.จ้า เหนื่อยมาก แต่ก็ bye bye เกาะช้าง เกาะช้างที่มากี่ครั้งก็ ฝนตก ไม่เคยเลยอ่ะมาครั้งก่อนก็ตกมาครั้งนี้ก็ตกจะมากี่ครั้งก็ ผิดที่เรา ไปถ้าสมมติว่าใครมาเกาะช้างนะคะก็สามารถมาพักกันได้นะที่เนสเตน resort นะคะแล้วก็มาขึ้นเรือทั้งไปทั้งกลับเนี่ยที่ตราดเฟอร์รี่นะคะเขาจะอยู่ตรง น่าจะเป็นศูนย์เก่าอ่ะศูนย์ขึ้นเรือเก่าที่ชื่อว่าเซ็นเตอร์พอยต์นะทุกคน ราคาเท่ากันนะคะ120 บาทสำหรับรถเนาะแล้วก็คน80 บาท ไปแล้วบ๊ายบาย และนี่จ้าอยากจะบอกทุกคนอันนั้นคือเกาะช้าง ที่เราเพิ่งข้ามมา พายุ ชัดๆโอ้ bye bye ถึงแล้วจ้าถึงฝั่งเราแล้ว